เก้าโมงกว่าแล้ว วันนี้วันศุกร์เนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้เนี่ย มาร่วมกัน เทปูนนะครับอีกไฟหนึ่ง
ครับ
เทด้านหน้าแต่พรุ่งนี้ ท่านที่ ว่างหรืออยากทำกุศล นะฮะในการสร้างร่วมสร้างพระก็มาช่วยกัน ปูนร้อยลูกครบยังไม่รู้ นะฮะ ร่วมปูนกันได้นะครับปูนคนละลูกพรุ่งนี้ ประมาณสัก แปดสิบลูกได้นะ
ประมาณครับ
ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ลูกนะฮะ น่าจะเทประมาณ เจ็ดแปดสิบ ลูก ร่วมหินร่วมทรายกันได้ที่จะสร้างองค์พระนะครับ ร่วมหินทรายกันได้ทำกันได้ปูนเอาปูนปูนประมาณร้อยลูก ใช้ประมาณนั้นรวมของเดิมนี่ปูนเราเข้ามายัง
เอาเข้ามาแล้วครับ
ทรายแล้ว
ทรายก็อยู่บนแพยังไม่ได้เอาขึ้น
เนี่ยต้องมาช่วยกันเอาทรายขึ้นปูนขึ้นอีกนะครับ ท่านที่เคยมาที่นี่ก็จะจะเห็นการทำงานนะคนที่ไม่เคยมาเนี่ยมาสักครั้งก็ได้ในชีวิตมาร่วมกันขนหินขนทรายเข้าวัดนะฮะนอกจากที่เราช่วยกันเรื่องปัจจัยแล้วอะไรเงี้ย วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเก่าๆนี่แหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะ คิดไม่ถึงให้มันละเอียดลงไป อีกหน่อยก็ได้ ทำไมล่ะ นะครับ คือพุทธศาสนาเราเองเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์เราทั้งหลายที่เราเชื่อเนี่ยเราเชื่อด้วยความเป็นพระ คราวนี้ความเป็นพระเนี่ยถ้าขาดการพิจารณาลึกลงไป มันก็จะทำให้เรามองอะไรภาพภาพไปต่างๆเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน อย่างเช่นเรื่องเรื่องทุกข์ ทุกข์เนี่ยนะครับเรื่องทุกข์นี่เป็นเรื่องเรื่องหลักเลย เราต้องเข้าใจเรื่องทุกข์ก่อน มันต้องเข้าใจเรื่องทุกข์ก่อน พุทธศาสนาเนี่ยที่ฝรั่งเขาบอกว่า ไม่อยากอ่ะมันเป็นศาสนาแห่งความทุกข์อย่างเงี้ยจริงๆเป็นศาสนาแห่งความทุกข์นะครับแต่ไม่ใช่ทุกขเวทนาอย่างที่พวกฝรั่งหรือนอกศาสนาเขาเข้าใจนะฮะคำว่าทุกข์เนี่ยครับอันนี้มันมาจากภาษาไทยนะทุกข์เนี่ยนะฮะแล้วเราแปลภาษาฝรั่งก็เอาทุกขเวทนาเนี่ยมาเป็นตัวทุกข์เหมือนกัน มันก็เลย ทำให้คนที่นอกจากนี้ไปนะ หรือว่าแม้แต่อินเดียแม้แต่จีน ที่ในพุทธศาสนาเนี่ยก็เอาตัวทุกขเวทนาตัวนี้เป็นตัวทุกข์ตรงนั้น ทุกขังในบาลีเนี่ยมันแปลมาเป็นทุกขเวทนาหมด หายากมากเลยที่จะเข้าใจหาคนเข้าใจว่าไอ้ทุกข์ตัวนี้ไม่ใช่ทุกขเวทนานะครับ ทุกขเวทนาเป็นส่วนหนึ่งของวัฏฏะเท่านั้นเอง
อืม
เมื่อมีทุกขเวทนาต้องมีสุขเวทนา
ครับ
ใช่ไหมฮะคราวนี้เราเรียกเราแยกเรื่องทุกข์นี่ไม่ออก แล้วเอาคำว่าทุกข์เนี่ยมาตีมาตีกันหมดเลย ผมมาตีกันคราวนี้เวลาพระที่สอนเขาให้เราสอนออกจากทุกข์อะไรที่เป็นทุกข์นะครับ เราก็จะพยายามปรับให้มาเป็นสุขให้ได้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของ สุขเวทนาและทุกขเวทนาซึ่งมันซึ่งมันมีมาอยู่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของเรามีสุขและทุกข์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่า รายละเอียด แข่งคำว่าทุกข์เนี่ย ทุกขเวทนาสุขเวทนาเนี่ยมันมาจากมาจากอะไรหลักๆก็คือความไม่ได้ดังใจครับ อะไรที่ไม่ได้ดังใจเนี่ย ทุกขเวทนาไหมครับ
ทุก
ทุกเกิดครับ อะไรไม่ได้ดังใจทุกหมด แล้วอะไรอะไรที่ได้ดังใจสุขไหม สุข
สุข
ชีวิตเราวันหนึ่งวันหนึ่งที่เกิดมาในอัตภาพเนี่ยนะครับมันมีดังได้ดังใจและไม่ได้ดังใจ อะไรที่ได้ดังใจเนี่ยสุขโอ้โหถูกใจได้ดังใจเวลาไม่ถูกใจไม่ดังใจทุกข์ไหมท่าน
อืม
เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นความทุกข์จริงๆก็คือความไม่ได้ดังใจ ไอ้นี่คือทุกขเวทนาของคนทั้งโลก มันไม่ใช่ทุกข์ ทุกอย่างอริยสัจหรือทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงตรัสรู้ท่าน ว่าไง
ก็ มันเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องของภาษาและเราไม่ใช่เป็นนักบาลี ก็วันนี้ก็ขออนุญาตให้หลวงพ่ออธิบายทุกขัง เป็นยังไงทุกขเวทนามันเป็นยังไง
จริงๆเรื่องนี้เราก็อธิบายกันอยู่เนืองๆนะ แต่ว่าคนที่ได้รับฟังและคนที่ได้เยอะส่วนน้อย ส่วนน้อย เราคนเราไม่อยากฟังอะไรนานๆสั้นๆเราก็ไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ทุกข์ในอริยสัจหรือทุกข์ในพุทธศาสนาพุทธใน พุทธวิถีได้มันเป็นทุกข์แบบพวกเดรัจฉีครับ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นทุกข์แบบพุทธวิถีมันเป็นทุกข์แบบพวกเดรัจฉีทำไมถึงเป็นทุกข์อย่างพวกเดรัจฉีพวกเดรัจฉีเนี่ยก็คือเอาความไม่ได้ดังใจนี่นะครับ มาอธิบายแล้วก็มาสร้างให้มันได้ดังใจทุกทุกวันนี้นะครับ พระเองก็สอนครูครูบาอาจารย์ของเราเก่าๆเนี่ยท่านไปไปฟังเถอะ ท่านต้องฟังด้วยความแยบคายและฟังด้วยการพินิจพิจารณาท่านเห็นเห็นได้ชัดว่าครูบาอาจารย์ของเราสอนให้พ้นจากทุกขเวทนาทั้งนั้น ทุกขเวทนา ไม่เห็นจะมีใครสอนให้พ้นจากทุกข์ ที่เป็นวัฏฏะ ไม่ได้สอนให้พ้นทุกข์แบบทุกข์วัฏฏะ ความหมายต้องการพ้นจากทุกข์จากวัฏฏะ ที่เกิดเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะครับให้พ้นจากการเกิดแต่แก่เจ็บตายตรงนี้แต่เป็นการสอนให้ ให้พ้นทุกขเวทนาเพื่อที่จะอยู่ในวัฏฏะ นี่คือลักษณะของ ธรรมชาติที่ ครูบาอาจารย์ของเราชี้ข้าไม่ได้กล่าวโทษนะฮะ ท่านไปฟังดูถ้าท่านเข้าใจนะแต่ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ท่านจะไม่เข้าใจท่านจะไม่รู้จริงๆ ท่านพูดในแนวทางของการพ้นทุกขเวทนาท่าน ไม่ได้พูดในลักษณะของแนวทางแห่งพ้นทุกข์แห่งอริยสัจหรือพ้นทุกข์อย่างที่พระองค์ ได้ทรงตรัสรู้ นั่นเพราะอะไรครับนั่นเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องของไตรลักษณ์ ไม่เข้าใจว่าไตรลักษณ์ที่เราลอกเข้ามาเนี่ยนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่คืออนิจจัง ทุกขังเนี่ยครับ เขาแปลมาในบาลีว่า ทนไม่ได้ การอึดอัดการเสื่อมสลายนี่คือทุกขัง อันนั้นแหละคืออนิจจังครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยมีการเสื่อมสลายไหมท่าน
มี
มีการทนไม่ได้ไหม
มี
นั่นคือทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันฟ้องอยู่แล้วนั่นคือตัวอนิจจัง แต่ว่าแปลความหมายคำว่าทุกขังไม่ออก เมื่อแปลความหมายไม่ออกครูบาอาจารย์ที่เป็นเรียนบาลีมาก็ดี เรียน ฟังจาก คนที่เรียนมาแล้วก็ สืบๆอย่าง นาทีไม่เรียนบาลีเลย ถึงนาที ถึงนาทีจะจะเข้าใจโลกแต่นาทีก็ต้องเอาบาลีหรือเอาความหมายที่ เราสื่อเนี่ยมาอธิบายคนเข้าใจ นาทีเข้าใจ แต่ความหมายที่สื่อเนี่ยนาทีเข้าใจตัวความหมายผิดอักขระผิด นาทีอธิบายคนรู้เรื่องไหม
ไม่
ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้เรื่อง เพราะมันไม่รู้เรื่องมาแต่ต้นเพราะงั้นแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ย ที่แตกฉานได้ปฏิภาณเนี่ยต้อง ระวังเรื่องอักขระ ไม่งั้นมันก็หยิบยกตัวสมมุติที่เราเข้าใจอย่างเช่นเรื่องสติเนี่ย เราก็เข้าใจผิด ทุกคนต้องมีสติ ถูกต้องไหม เราฝึกสติเราใช้คำนี้ไม่ได้หรอกครับตัวฝึกจริงคือสัมปชัญญะท่าน ถ้าท่านผิดตั้งแต่แรกนะครับ บางคนก็บอกก็ความหมายนี่แหละคือเลยสตินั่นแหละอันนี้คือไปแบบแถๆท่านว่าไหม จริงๆมันเป็นเรื่องของสัมปชัญญะ สติเนี่ยนะครับเป็นการระลึก เข้าใจไหม การนึกการนึกกับระลึกเนี่ย ท่านว่าไง
ไม่คนละตัว
คนละตัวไหม
คนละตัว
การนึกนั้นนึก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  ไอ้นี่มันเป็นการ การระลึกถึงอย่างเงี้ยเป็นสติไหมตัวเนี้ย
ไม่
ไม่ใช่นะครับ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นการปรุงแต่งทางสัญญาทาง ทางสมองท่าน เข้าใจไหม มันเป็นตัวสัญญาทางสมอง ท่านเถียงด้วยนะครับท่านธรรมยุทธ์ ผู้แก่เรียน เพราะงั้นแล้วเนี่ยนะฮะ ตัวสติเราไม่ใช่พร่ำเพรื่อ สตินี้ใช้การระลึกท่าน ไม่ใช่ระลึก สตินี่คือ มันมันหลุดไปจากสิ่งที่ท่าน ที่ท่านตั้งมั่น และระลึกได้ว่ามันหลุดไปจากตั้งมั่นเข้าใจไหมครับอันนั้นถึงจะเรียกว่าสติ สมมติพูดพูดพูดอ่าสมมติว่าอ่าที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะ เอ่อท่านเดิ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 นแล้วก็ นึกขึ้นได้ว่าตายแล้วอาจารย์สั่งของอย่างนี้เขาเรียกอะไร
สติ
สติครับ เป็นการนึกไหม
ไม่
ไม่ครับ ไอการนึกไอคิดไอ้นั้นเป็นการพินิจพิจารณาครับ นะถ้าเดินเดินขึ้นภูเขาเนี่ย แม่งลืมจีวรไปอย่างนี้เขาเรียกอะไร สติท่านต้องนึกไหม ไม่ต้องนึก นึกนี่มันเป็นการโยนิโสเป็นการพิจารณา เพื่อค้นหามันเป็นตัวรู้อยู่มันเป็นสัมปชัญญะเข้าใจไหมฮะมันมีสติและสัมปชัญญะ ของเราเราต้องฝึกอะไร ฝึกการอยู่กับสัมปชัญญะนี่คือประคองการประคองตัวรู้ไว้รู้ว่าเราทำอะไรนี่อะไรเข้าใจไหมฮะแต่เมื่อไหร่ที่ ระลึกได้ในสิ่งที่แบบไม่ได้อยู่กับสิ่งเดิมๆนั้นแล้วเนี่ยถ้ากำลังเดิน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 เอ้านึกมาได้นี่กูเดินขึ้นมาทำไมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสติ เข้าใจไหมเพราะงั้นท่านต้องใช้ตัวนี้ให้เป็นถ้าเมื่อใช้ตัวนี้ให้เป็นเวลาท่านอธิบายธรรมท่านก็จะเอาสติมาใส่ใส่ใส่โดยที่ถูกต้องไหมท่านว่า
ไม่ถูก
ไม่ถูก มันไม่ถูก และพอไม่ถูกแต่ต้นเวลาทำทั้งหลายมันมีละเอียดละลึกละลึกลึกลึกไปเรื่อยๆ ท่านก็ผิด เข้าใจไหมเพราะว่าท่านเอาตัวอักขระเนี่ยมาตีเพราะว่าเราต้องตีความด้วยอะไรสมมุติไงครับ เราต้องเอาตัวสมมุติมาตีความหมายท่าน เมื่อเราเอาสมมุติมาตีความหมายนะครับ เราก็ เราก็จะไม่เข้าใจแล้ว นะครับตอนนี้อย่าเพิ่งถามนะครับเพราะถามก็ไม่ได้ตอบนะฮะ ท่านประจักษ์ถามว่าอะไรนะ อยากอธิบายให้ซับ อยากอธิบายให้ซับซ้อนเลยนะจ๊ะผู้รู้และผู้ถูกรู้ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละจ้าทำให้โยมสับสนไม่เอานะจ๊ะ คืออันนี้มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันมั่ว ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ เกี่ยวอะไรไหมเขาแยกมา แกรู้รู้จักไหมเสาเนี่ย
รู้
เสาเป็นผู้ถูกรู้
ครับ
ส่วนแกคือผู้รู้
ครับ
ตัวเดียวกันไหม
คนละตัว
คนละตัวกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอาความโง่ของตัวเองเข้ามา เข้ามาประจานตัวเองประจักษ์ เข้าใจไหมฮะ ไอ้พวกนี้ บางทีอ่ะเอาความโง่ของตัวเองมาประจานหน้าเฟซคนอื่นและอวดอวดรู้ไปพอพอข้านี้ไปก็ด่าข้าแล้วก็ไม่ชอบก็คือการถกเถียง เข้าใจไหมเพราะงั้นผู้ผู้รู้ผู้ฉลาดเนี่ยเขาฟังแล้วพินิจพิจารณา นะฮะคนที่ฟังข้าเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะ คนพวกเราหลาย ท่านมาปริญญาทั้งหลายก็ฟังถ้ามันผิดและย้อนแย้งนะข้าโดนถล่มไปแหลกลานไหม โดนถล่มแหลกลานมานานแล้วท่าน อยู่ไม่ได้ท่านว่าไหม
ครับ
ผิดนิดหน่อยก็มันก็ไม่ได้แล้วนะครับ เข้าใจไหมฮะ นะครับ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ต้องถามอะไรครับเพราะถามข้าก็ตอบไม่รู้เรื่องเมื่อกี้เราข้าว่าอะไรนะ
เรื่องสติครับเรื่อง
เรื่องสติเนี่ยสติที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าไอ้ความหมายแห่งสติเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของถ้าเราต้องเข้าใจดีว่าเราใช้หมวดไหน สติใช้ยังไงสัมปชัญญะใช้ยังไงนะครับ ไม่งั้นเวลาเราเข้าไปไปแสดงธรรมหรือว่าไปอธิบายธรรมลึกๆเพื่อให้เราเข้าใจเนี่ยมันจะเข้าใจได้ไหมท่าน
ไม่ได้
เข้าใจไม่ได้ครับมันจะเพี้ยนไปเรื่อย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 เพราะขาดการ พินิจพิจารณานะครับเมื่อเราขาดการพินิจพิจารณามันก็จะทำให้เราเนี่ย เข้าไม่ถึงความเป็นจริง เข้าไม่ถึงความเป็นจริงคราวนี้ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยท่าน ที่ที่เรา ที่เราได้ยินได้ฟังมามันเป็นทุกขเวทนาซะส่วนใหญ่ ทุกขเวทนาตัวนี้ถ้าว่ามาในธรรมจักรกับปวัตตสูตรนั้นก็หมายความว่ามันคือตัวอัตถกิลมัฏฐานุโยค อัตถกิลมัฏฐานุโยคก็คือทุกข์เนี่ยนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกข์ของอริยสัจนะครับ ทุกข์ตัวนี้ก็คือ การกระทำตนให้ลำบาก อะไรก็ตามอาการอะไรก็ตามที่ทำตัวเองให้ลำบาก นะฮะ คืออะไรบ้างก็คือความไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจที่ตามองเห็นรูป ไม่ได้ดังใจที่หูได้ยินเสียง ไม่ได้ดังใจที่จมูกได้กลิ่นไม่ได้ดังใจที่ลิ้นได้รสไม่ได้ดังใจที่คิดนั่นคิดนี่ มันว่าผัสสะทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองแล้วไม่ได้ดังใจนี่ตัวนี้แหละครับ มันก็เกิดอาการอะไรท่านอาการบิดบิดต่างๆขึ้นมาเพราะเพราะเหตุไม่ได้ดังใจที่มันบิดเนี่ยคือมันบิดสัญญาที่เรายึดมั่นถือมั่นไว้มันเลยเกิดความไม่ได้ดังใจก็คือมันไปผิดจากสัญญาที่มันมันยึดมั่นถือมั่นไว้ ที่ตามันเห็นที่หูมันได้ยินที่จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส พอมันผิดจากตาที่เห็นมันก็กระวนกระวายเพราะมันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองถือไว้ มันก็เลยเพ่งโทษคนอื่นมั่ง มันก็ใช้การพินิจพิจารณาแบบ มันขาดการพิจารณามันใช้วิธีการเพ่งโทษคนอื่นด้วยผิดไปจากสัญญาตนที่ตนจำมารู้มาที่ตาเห็นหูได้ยินสมองคิด หลักๆอยู่งี้เข้าใจไหมฮะ มันก็เลยเกิดเนี่ยเขาเรียกว่า ความทุกข์ทุกข์มันเกิดเพราะมันไม่ได้ดังใจเมื่อไม่ได้ดังใจมันก็เลยเกิดการดิ้นรนตั้งแต่เล็กๆน้อยๆจนถึงยิ่งใหญ่ไปถึงเขาเรียกว่า ทิฏฐิเข้าใจไหมฮะทำแห่งทิฏฐิไปแตะทิฏฐิ แตะสูงๆทิฏฐิ มันก็กระจายออกมานี่คือลักษณะของธรรมชาติ ปราชญ์เขาชี้ให้เห็นลักษณะธรรมชาติอย่างนี้ ชี้เห็นธรรมชาติอย่างนี้ เราเรียนรู้ธรรมชาติเช่นนี้นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเราจะได้เข้าใจธรรมชาติจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็คือความทุกข์ เป็นธรรมชาติของชาวบ้าน นะครับตัวที่สองก็คือ อะไรที่ได้ดั่งใจเนี่ยเขาเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคท่าน นะครับกามสุขัลลิกานุโยคเนี่ยว่ามาจากไหนครับว่ามาจาก ว่ามาจากไหนท่าน ว่ามาจาก ธรรมจักรกับปวัตตสูตรมันมีสองตัวคืออัตถกิลมัฏฐานุโยคและกามสุขัลลิกานุโยค เมื่อไหร่ที่เกิดอัตถกิลมัฏฐานุโยค ก็คือความไม่ชอบใจที่ตาเห็นหูได้ยิน มันเป็นการทำตนให้ลำบากไหมการทำตนให้ลำบากก็คือเชื่อในตาที่เห็นเชื่อในหูที่ได้ยิน เชื่อในสมองที่คิด ทำไมเชื่อเพราะมันผิดไปจากสัญญาเขาได้ยึดมั่นสัญญาตัวตนเมื่อยึดมั่นสัญญาตัวตัวเองมันก็จะทำให้ เกิดการดิ้นรน ดูดูดูเขา ดูเขาทำไม่ถูกใจได้ยินที่เขาพูดก็ไม่ถูกใจไอ้พวกนี้จะไม่ถูกใจเพราะว่าเป็นตัวเป็นคนที่มีอัตตาจัด เป็นคนที่มีอัตตาจัดเชื่อมั่นในสัญญาตัวเอง เมื่อเชื่อมั่นในสัญญาตัวเองและมีอัตตาจัด มันจะไม่ฟังใคร มันไม่ฟังใคร เข้าใจไหมพอไม่ฟังใครพอผิดไปจากที่ตัวเองยึดมั่นเป็นไงทุกข์ไหมท่าน ทุกข์เพราะอะไรไม่ได้ดังใจครับไม่ได้ดังใจตัวเองคำว่าใจก็หมายความว่าสัญญาที่มันอยู่ในอุปาทานนะครับที่มันปรุงแต่งมาหรือตาเห็นแล้วมันไม่ใช่หูได้ยินมันไม่ใช่นะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะคิดอะไรก็ไม่ใช่อย่างเดียวกูใช่อยู่คนเดียว ข้าอธิบายให้ฟังเนี่ยข้าอธิบายให้ฟังโดยมหภาคให้ให้เห็นโดยโดยให้ชี้ให้เห็นไม่ใช่ให้ท่านเอาไปตัวไปเป็นในสิ่งที่ข้าชี้เข้าใจไหมเฮ้ยชี้ให้เห็นอย่างเงี้ยเอามาเอามาล้อมล้อมใจตัวเราเองได้ ถ้าไม่ล้อมใจตัวเองหรือย้อมใจตัวเราเองเนี่ย เราก็จะ มันก็สเปะสปะฟุ้งไปเรื่อยด้วยอุปทานแห่งตาหูลิ้นจมูกกายสมองที่มันบันทึกมา มาเป็นสัญญานะครับอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ให้เราเข้าไม่ถึงความเป็นจริงเข้าไม่ถึงธรรมท่าน ฉะนั้นแหละตัวแรกที่ท่านจะต้องเอ่อทำความเข้าใจเลยก็คือทุกข์ต่างๆที่หลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าคนผู้เขียนเนี่ยคือมันเป็นทุกขเวทนา แต่เป้าหมายก็คือออกจาก ทุกข์แห่งอริยสัจแต่ที่พูดที่กล่าวนี่เป็นทุกขเวทนาทั้งสิ้น อย่างเช่น ท่านถึงได้ยกตัวอย่างว่าการมีคู่ครองการมีเมียเป็นทุกข์ ท่านเลยบอกว่าอย่ามีเมีย เราจะไม่ทุกข์เพราะมีเมีย มีลูกเป็นทุกข์ไหมท่าน
ทุก
อย่ามีลูก ท่านจะสอนอย่างนี้ นะครับ มันไปถอมันไปชี้ตรงไหนนะครับ นะครับ มันไปชี้ตรงไหน ฮะ มันไปชี้ตรงผลครับ ปวดฟัน ฟันเป็นทุกข์ใช่ไหม
ครับ
ถอนฟัน คนไม่มีเงินเนี่ย ทำไมเป็นทุกข์วะ แล้วคนมีเงินน่ะเป็นสุขหรือทุกข์ เป็นสุข มีเป็นสุขถูกต้องไหมแต่พอบอกพอเปลี่ยนโจทย์มีเมียเป็นทุกข์ไหม
ครับ เป็น
เป็นมันก็มีเหมือนกันไงครับแต่พอมีเงินแล้วเป็นสุขตลกไหม ใช่ไหม คนเลี้ยงโคโคหายเป็นทุกข์ไหมท่าน
ทุก
ท่านบอกว่าเราไม่มีโคเราเป็นสุขอย่างนั้นเหรอ เราไม่ทุกข์เพราะมีโคอย่างนั้นเหรอ ไอเนี่ยเป็นคำเป็นคำที่แบบแต่งขึ้นมาคือว่าไหม คำแต่งที่อย่างพวกพุทธวจนะว่ามันก็บางสิ่งบางอย่างก็คือมันแต่งขึ้นมาจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เขาว่าเป็นสูตรนั้นก็คือเขาว่าแต่งขึ้นมาเหมือนกัน โดยไม่รู้ แค่เปลี่ยนโจทย์หน่อยเดียวเนี่ยความหมายเปลี่ยนหมดเลยท่านว่าไหม แล้วท่านเข้าใจไหมไอ้นั่นแหละเป็นเรื่องของทุกขเวทนา ถ้ามีแล้วเป็นทุกข์ อย่ามีเลย เขาบอกอย่ามีเลยครอบครัวมีครอบครัวแล้วไงเป็นทุกข์พระท่านพูด ใช่ไหมมึงก็อย่ามีมีเนี่ย งั้นมืออย่ามีเงินด้วยสิมีเงินแล้วเป็นทุกข์ไหมท่าน เป็นทุกข์กับทุกข์เพราะอะไรต้องมารักษาต้องมาดูแลต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ทุกข์ทั้งนั้นท่านท่านอย่ามีเงิน ทำไมไม่สอนอย่างเงี้ยแต่ทำไมสอนให้มีเงินนะ ตลกไหม
สอนให้หาอีก
หาเงินเยอะๆเพื่อจะได้มาทำบุญเยอะๆ แต่เวลาสอนสอนว่าไงเช การมี การมีลูกเป็นทุกข์ ใช่ไหม
ครับ
ทุกข์ยังไงการมีลูก เพราะมึงไม่รอไง มึงสู้เขาไม่ได้มึงเป็นทุกข์ไหม ไอ้นี่เขาเรียกทุกขเวทนาที่ตามันมองเห็นแล้วเนี่ยการมีรูปเป็นทุกข์ แต่ถ้ารูปสวยๆอย่างทุกดาราเนี่ยแกว่าไง
เป็นสุข
เป็นสุขคนชอบ เออและพอคนแบบ ด่าหน่อยนิดหน่อยพระว่าไงมีรูปเป็นทุกข์ นี่มันสอนแบบอยู่ในสุขเวทนาและทุกขเวทนาไม่พ้นกันเลย มีบ้านเป็นทุกข์ท่านงั้นมีบ้านเป็นทุกข์เอ้ยเราออกจากบ้านไปนอนข้างถนนกันดีกว่าจะได้ไม่มีทุกข์ อย่างนั้นใช่ไหม นี่คือการสอนมันสอนแล้วการชี้มันมันมันไม่ชี้หลักเหตุหลักผล และมันชี้ทั้งหมดที่ชี้ที่ข้าพูดให้ฟังก็คือการพูดให้ฟังคือมันชี้ด้วยการที่ เอาทุกขเวทนามาเนี่ยมาเป็นตัวชี้แต่ความหมายเพื่อให้พ้นจากวัฏฏะทุกขเวทนาพ้นวัฏฏะได้ไหมท่าน
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ เพราะไม่เข้าใจหลักอริยสัจว่าหลักอริยสัจเนี่ยคำว่าทุกขังเนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบครับ ทุกขังก็คือวัฏฏะที่มันวนเวียนที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวนเวียนเช่นนี้ไม่ไม่รู้จบ และการวนเวียนเช่นนี้ไม่จบเนี่ยมาถึงคำว่าอนัตตานี่ก็หมายความว่าสิ่งที่มันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบไม่มีใครไปบังคับบัญชามันได้ ไม่ได้เกิดจากพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เกิดจากใครบันดาลหรือเกิดจากการกระทำของใครแต่มันเกิดจากอะไรท่านเหตุปัจจัยที่มันเลี้ยงตัวเองอยู่ในวัฏฏะที่มันทุกขังนั่นแหละครับ อันนั้นคือเรื่องของไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นพอคนเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ท่านมันเข้าใจเรื่องอริยสัจเพราะอริยสัจเนี่ยมันมีทุกข์นำหน้าเข้าใจไหมฮะทุกข์คือผล สมุทัยคือเหตุ นะครับแล้วเหตุสมุทัยคืออะไรก็ใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบนี่คือเหตุของสมุทัย คราวนี้เนี่ยเมื่อมันมันประกาศบ่งชี้อย่างนี้มันอาศัยไตรลักษณ์ที่เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์เป็นเหตุก็คือทุกข์ เข้าใจไหม คราวนี้ทุกข์แห่งอริยสัจเนี่ยคือมันทุกข์ที่พ้นจากวัฏฏะท่านไม่ใช่ ทุกขเวทนาเพราะว่าทุกขเวทนาเนี่ยคืออะไรท่าน ทุกขเวทนาคืออะไร มันก็คือสัญญาที่มันบิดเบี้ยวไปที่อยู่ในอุปทานนั่นแหละท่าน ทุกขเวทนาทั้งหลายก็คือมันผิดไปจากสัญญาสัญญาที่ตาเห็นรูปหูเห็นเสียงจมูกเห็นกลิ่นลิ้นเห็นรสแล้วก็สมองเห็นความคิดนะครับ มันผิดไปจากสัญญาคือผิดไปจากอุปทานท่านเมื่อผิดไปจากอุปทานท่านท่านมีความทุกข์ไหม
มี
ทุกข์นี่เป็นธรรมชาติของชาวบ้านที่ไม่ได้รับการ อบรมจิตเพราะงั้นนะจะพ้นทุกข์ตรงนี้พ้นทุกข์ได้ยังไงท่านถึงบอกว่าให้มีการพินิจพิจารณาก่อน พิจารณาสิ่งใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบนะครับพินิจพินิจพิจารณาซะก่อนไอ้ใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบเนี่ย เมื่อก่อนข้ายังเข้าใจว่าการพิจารณาเอาไปวางไว้ที่ตัณหาถูกต้องไหมกับอุปทานวางไม่ได้ท่านไอ้นั้นมันเป็นลักษณะของการทำงานของมัน ที่ท่านบอกว่าใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมารู้จบก็หมายความว่ามันมาวางตรงอะไรที่มันเกิดมาแล้วนะครับเกิดมาแล้ว ตัณหามันเกิดมาแล้วอุปทานเกิดมาแล้ว เป็นการกลไกภายภายในของมันอย่างเช่นตาได้เห็นรูปแล้วมัน มันปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วเราเกิดความไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ยครับอันนี้มันเป็นตัณหาของ ของมันเป็นตัณหาของผลแล้วมันไม่ได้ตัณหาของในวงล้อปฏิจจสมุปบาทที่เราเรียนรู้กันแล้วมันเป็นตัวเราเกิดปัญหา ตัณหาตัวนี้เกิดจากภพงั้นภพก็คืออะไรภพก็คือตัวเรานะครับ ตัวเราเนี่ยมันเกิดตัณหาที่จากตาเห็นรูปแล้วเนี่ยมัน มันไม่พอใจหูได้ยินเสียงมันไม่ถูกใจ สมองคิดแล้วมันไม่ถูกใจ ฉันว่าไหมฮะไอ้นี่คือมันเขาเรียกว่าเกิดขึ้นมาแล้ว ภพคืออะไรภพก็คือตัวเราทั้งหมดเนี่ยคือเป็นภพ นะครับ เหตุของเหตุของชาติก็คือตัวเรานะครับตัวเรานี่คือภพคืออัตตานะครับตัวเรานี่มันมีอะไรด้านเหตุของตัวเราก็ทำให้เกิดตัวเราขึ้นมาได้ก็คือ อุปทานนะครับอุปทานที่อยู่ในตัวเราเนี่ยนะฮะ คือมันอุปทานก็คืออะไรถ้าแยกแยะอุปทานเนี่ยคือคนคนต้องเข้าไปพิจารณาคำว่าอุปทานอะไรคืออุปทานไม่ใช่แค่ความยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานไม่ใช่ครับไอ้นั่นมันแค่ส่วนเดียวอุปทานคืออะไรคือสัญญาทั้งหมดที่ตามันเคยเห็นหูมันเคยยินเนี่ยแล้วมันมาจดจำทั้งหมดที่มันจดจำไว้เป็นสัญญานั่นเขาเรียกว่าอะไรครับอุปทานแล้วอุปทานหล่อหลอมเป็นสังขารจิตนะครับมาปรุงแต่งขึ้นมามาเป็นภพภพนี่คืออะไรภพคือตัวเราทั้งตัวตัวเราก็คืออะไรตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกไปจนถึงไอ้นี่คือรูปและก็นามนั่นคือทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลยพอใจไหมฮะเพราะงั้นแล้วท่านเข้าไปถึงความเป็นจริงตรงนี้ยากมากถ้าท่านขาดการพินิจพิจารณาและการ แท้สองหรือสืบเขาเรียกว่าการพินิจพิจารณาและการฝึกฝนปฏิบัติให้เราได้เข้าถึงความเป็นจริงตรงนี้มันเข้าถึงความเป็นจริงไม่ได้ เพราะงั้นการฟังฟังมาทำมาอะไรแล้วแต่เนี่ยท่านต้องพิจารณามันส่วนนี้ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นเรามาเสียเวลาพิจารณาท่านว่าเสียเวลาไหมท่าน เสียเวลาง่ายสุดคืออะไรท่าน เขาพิจารณาไว้เรียบร้อยแล้วเอามาต่อยอดแล้วเอาสิ่งที่เขาอย่างผู้ของเจ้าเนี่ยเรามาต่อยอดเราฝึกปฏิบัติเอาครูบาอาจารย์มาต่อยอดแล้วก็หัดพิจารณาด้วยไม่ใช่ฟังแต่ครูบาอาจารย์หรืออ่านแต่ตำราแล้วกูเป็นอย่างนั้นกูเป็นอย่างนี้เอานั้นคือตรรกะเราทั้งนั้นเอาแต่ตัวเราเป็นที่ตั้งเมื่อเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเราก็ชอบเห่าหอน ในความหมายของเรากับคนอื่น และเพ่งโทษว่าคนอื่นผิดเราถูกคนเดียวไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรท่าน อุปทานสูงนะครับ พวกอุปทานจัดยึดมั่นถือมั่นจัดใครแต่ต้องไม่ได้ใช่ไหมผิดไปจากที่กูคิดกูทำอะผิดหมด เพราะงั้นทุกขเวทนาเนี่ยครับกับทุกข์ในอริยสัจคนละตัวท่าน พอท่านเข้าใจทุกข์ในในไตรลักษณ์แล้วเนี่ยอ๋อมันคือทุกข์ก็คือวนเวียนคือทุกขังก็คือวัฏฏะต่างๆที่มันเวียนวนไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยครับนี่คือทุกขังนะครับ ทุกขังตัวนี้ท่าน ทุกขังตัวนี้ มัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวนเวียนไม่มีใครบังบังคับบัญชามันได้เพราะงั้นวิธีออกมาจากทุกขังตัวนี้นะครับในอริยสัจก็คือ คืออะไรท่าน การพิจารณาครับ เมื่อไหร่ที่เกิดการพิจารณาก็จะไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือไม่เป็นหนทางแห่งเขาเรียกสมุทัยละ เพราะถ้าหากว่าตาที่มองเห็นรูป นะครับตาที่มองเห็นรูปหูเห็นเสียงจมูกเห็นกลิ่นลิ้นเห็นรสเรื่องสมองคิด ที่ภาษาทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองท่านเนี่ยนะครับ ถ้าท่านพิจารณาแล้ว เมื่อท่านพิจารณาดีแล้ว อ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถูกต้องไหมมันก็ไม่ไปตามใจตัวเอง บางทีคนมาพูดให้ฟัง โอ้เขาว่าแกอย่างเงี้ยเขาว่าแกอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกไหลไปตาม กระแสด้วยความเป็นตัวแกไม่พินิจพิจารณาแกก็เอาอารมณ์ ที่ได้ฟังเนี่ยมาปรุงแต่งเป็นตัวแกเพราะผิดจากสัญญาที่แกมีมันก็เลยไปก้าวร้าวของ คนที่ที่เขามาเล่าให้ฟังอยู่ๆเนี่ยนาทีมาเล่าให้ให้ให้ต๋องฟังหรือว่าต๋องเล่านาทีฟังเฮ้ยนาทีเอ๋ว่าอย่างนี้งี้แกวะ นาทีฮะเมื่อวานเงี้ยไปตบตีไปด่าทอเอ๋ โดยที่ไม่มีพิจารณาว่า บางทีต๋องพูดด้วยอคติของต๋องก็ได้หรือฟังมาผิดก็ได้จำมาผิดก็มันมีเหตุปัจจัยเยอะแยะถูกต้องไหมแต่แกตัดสินใจแล้วแกตัดสินใจไป ไปเพ่งโทษไปด่าทอเอแล้ว อย่างเงี้ยแกว่าใครผิดวะ นะ อย่างเงี้ยแกว่าใครผิด
เราผิด
นะ
เราเองที่ขาดการพิจารณา
เรานี่แหละที่เราไม่พินิจพิจารณาถ้าเราพินิจพิจารณาซะเราจะเป็นยังไง อ้าวเอเป็นอย่างนั้นจริงเหรอเราต้องใคร่ครวญธรรมชาติของเอเป็นยังไงแกต้องรู้จัก เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่เราไม่มีพิจารณาเราก็จะเอาจากอุปทานและสัญญาของเราเนี่ยไปเพ่งโทษคนอื่น ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะจำมาอ่านมาเอ๊ะมันผิดไปจากที่จำมาอ่านมาฟังมาครูบาอาจารย์ว่ามาเพราะเราขาดการพิจารณา ต่อให้เรามีธรรมะแค่ไหนถ้าขาดการพิจารณาท่าน มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่เมื่อไหร่ที่เกิดการพิจารณาจะผิดถูกไม่ว่ากันอันนั้นคือสัมมาทิฏฐิมันค่อยเป็นค่อยไปเมื่อไหร่พิจารณาก็จะมีเหตุมีผลเข้าใจไหมมีเหตุมีผลมากขึ้นเราก็จะไม่เราก็จะออกไปจากวัฏฏะเดิมๆที่เป็นนิสัยเราที่สันดานเราที่มันพอกพูนมาอย่างยาวนานเนี่ยมันจะคลี่คลายลงอย่างนี้หนทางแห่งมรรคก็คือการพิจารณา เข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเราไม่มีพิจารณามันก็เป็นตัวเราก็เป็นภพภพคือตัวเราล้วนๆ ภพตัวนี้มันเป็นเป็นสมุทัยนะครับ ก็คือเราทำตามใจตัวเราเอง ผลก็คือเราต้องเวียนวนในสภาวะเดิมๆธรรมชาติเดิมๆไม่มีการถอดถอนตรงนี้เลยครับหลักอริยสัจมันอยู่ตรงนี้ท่าน หลักอริยสัจมันอยู่ตรงนี้ท่านจะต้องเข้าใจเรื่องทุกข์ก่อนไม่ใช่ทุกขเวทนาหรือสุขเวทนา ถูกต้องไหมฮะ นาที อยากให้เอ๋ยืนยอถูกต้องไหม รู้สึกเป็นสุขไหมถ้าเขายืนยอถ้าเขาด่าแกแกรู้สึกเป็นทุกข์ไหมทุกข์ไอ้นี่แหละครับมันสุขเวทนาและทุกขเวทนามันวนเวียนเช่นนี้ ในวัฏฏะและเราก็ออกจากอุปทานตัวนี้ไม่ได้เพราะขาดการพิจารณา ที่ไม่พิจารณานะครับไม่มีใครนะครับ เข้าใจหลักธรรมะโดยการ ฟัง อย่างเดียว การฟังทำให้เรามีดวงตาเห็นธรรมได้แต่ท่านต้องเอาดวงตาเห็นธรรมที่ได้หลักนั้นไปพินิจพิจารณาของใครของมันครับ ไม่ใช่ฟังแล้วกูบรรลุหนังสือก็ฟังแล้วบรรลุไม่มีอ่านหนังสือบรรลุไม่มี ท่านต้องเอาสิ่งที่ท่านเขาเรียกว่าตรงนั้นที่บรรลุอะไรที่ท่านว่าอันนี้เขาเรียกมีดวงตาเห็นธรรมครับ คือเราจับหลักมันได้เมื่อจับหลักมันได้เราก็จับตัวเนี้ยไปพินิจพิจารณาให้เข้ากับอัตตาของเราไม่ได้ถอดถอนอัตตาของเราที่ออกไป ตัวนี้เขาเรียกหลักของอริยสัจ เพื่อที่ออกจากวัฏฏะ ที่มันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบคือตัวเราเนี่ยวนเวียนไม่รู้จบนะฮะ ออกโดยการพินิจพิจารณาถอดถอนโดยการพิจารณาสิ่งใดที่พิจารณาพิพินิจพิจารณาดีแล้วท่าน วางมันไปไม่จำเป็นต้องพิจารณาก่อนต่อไป นอกจากมันไปบิดสัญญาจริงๆเราถึงจะเอามาพินิจพิจารณาใหม่อย่างเช่นนาทีเป็นอย่างนี้พิจารณาจนลงใจมันลงแล้วว่านาทีเป็นของมันอย่างนี้ไม่ทุกข์กับสิ่งที่นาทีเป็น ว่าไหมฮะ เมื่อเราไม่ทุกข์กับสิ่งที่นาทีเป็น เราไม่จำเป็นต้องพิจารณานาทีแต่เพื่อได้ฟังสิ่งที่